ครับ เทใส่นี้ เทใส่นี้ ครับ นั่นละ เห็นบ่ ครับ เอาไหม เอาไหม
เออ ไป ไป
เอาโจกต้องได้โผล่มัน โจกเป็นน้ำ มันมีดีเนาะ เลยว่าโจก มันมีดีสิจ้ะ เอางอกหัว หัวนั่นมันมีมัน มาเสีย เอาน้ำต้มเสียไป ไปโลด บ่พอ นั่นไปโลด มันบ่ยาก มันเล่นมันว่อน ว่ากินยาให้มันสิเป็น
พอแล้ว
ยังไม่
บ่ทันพอข้าว ข้าอาบน้ำ
แม่ก็แย่เนี่ย
เนี่ยใช่ ที่เส้นกลาง เออ ไปเอา
มันจำควัน แต่ก็มันกินได้ดีนะ มันต้มเนาะ มันหวงเงินไปกินนะ
ต้องมีผู้พากิน เรื่องหน่อย
พอแล้วลูก มันหมดแล้วหรือยัง น้ำไม่เหรอ เอาไปใส่ตู้เย็น น้ำหมดแล้ว
เบิดแล้ว
โรงเรียนแจกมันมึมนะ ตาลาผมเอาไปโรงเรียน มาไปบอก มาต้ม